ธรรมปฐมกาลบทที่ห้าค่ะข้อ ยี่สิบเอ็ดถึงข้อที่ยี่สิบสี่นะคะเป็นเรื่องของเอโนคค่ะ เดินไปกับพระเจ้านะคะ ปฐมกาลบทที่ห้านะคะข้อยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสี่อ่านให้พี่น้องฟังนะคะ เอโนคอยู่มาได้หกสิบห้าปีจึงมีบุตรชื่อเมทูเสลา ตั้งแต่เอโนคมีบุตรคือเมทูเสลาแล้วก็ดำเนินกับพระเจ้าสามร้อยปีและมีบุตรชายหญิงอีกหลายคน รวมอายุเอโนคได้สามร้อยหกสิบห้าปี เอโนคดำเนินกับพระเจ้าแล้วหายหน้าไปเพราะพระเจ้าทรง รับเขาไป แต่พี่น้องนะคะในในการดำเนินชีวิตของของเราเนี่ยในช่วงแต่ละวัยเนี่ย เราก็ต่างก็มีประสบการณ์นะคะในการที่เราจะเดินกับใครสักคนนะในช่วงที่เราเป็นเด็กเนี่ยเราก็เดินกับ คุณพ่อเดินกับคุณแม่นะหรือว่าเดินกับ พี่กับน้องนะคะแต่เมื่อเราโตขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่งเราก็ เราเรามีเพื่อนสนิทเราก็เดินกับเพื่อนนะโตขึ้นมานะเราอาจจะมีมีแฟนมีคนรักนะเราก็เดินไปกับเขาเดินไปกับแฟนนะคะและในที่สุดเราก็เดินกับสามีหรือว่าภรรยาของเราในที่สุดนะคะเราก็แต่ละคนเราก็มีประสบการณ์ในการที่เดินกับคนหนึ่งนะคะที่เรามีความไว้วางใจเขา และถ้าหากว่าเมื่อเราไปเดินกับคนที่ที่ไม่ค่อยดีอย่างเงี้ยนะเราคิดได้ว่าเราเราเดินเราพลาดแล้วเราเดินผิดคนแล้วอะไรเงี้ยเราก็ เดินออกมาจากเขาเนาะแล้วก็มาเดินกับคนที่ดี เช่นเดียวกันนะคะในวันนี้นะเราก็มีความเชื่อในพระเยซูเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าเป็นผู้ที่ไถ่บาปให้กับเรานะคะวันนี้เราก็เดินกับพระเยซูนะคะและเราก็รู้ว่าพระเยซูองค์พระผู้เป็นเจ้าของเราพระองค์ก็ทรงอยู่เคียงข้างเราพระองค์ก็ทรงเดินอยู่กับเราด้วยนะคะพระองค์ก็อยู่กับเราตลอดเวลา ในในพระคัมภีร์ในตอนนี้เนี่ยที่พูดถึงเอโนคนะคะก็เห็นว่าเอโนคก็เดินไปกับพระเจ้านะคะเขาดำเนินชีวิตกับพระเจ้าแล้วก็หายหน้าไปนะคะเพราะว่าพระเจ้าทรงรับเขาไป เนี่ยค่ะซึ่ง เราก็มาดูด้วยกันนะคะว่าผู้ที่เดินกับพระเจ้าอย่างเอโนคเนี่ยนะคะ เขา เขาเดินกับพระเจ้า แบบไหนนะคะก็มีลักษณะในการที่เอโนคเดินกับพระเจ้านั้นนะคะประมาณอย่างน้อยสามประการนะคะผ่านจากในพระคัมภีร์ในตอนนี้ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องของราวของเอโนคเนี่ยมันอาจจะไม่ค่อยบันทึกในพระคำของพระเจ้าไว้มากนักนะคะแต่เราก็สันนิษฐานได้นะคะว่าเอโนคเขาเป็นคนที่เชื่อพระเจ้านะเขารักพระเจ้าเขาสัตย์ซื่อในการดำเนินชีวิตกับพระเจ้านะแล้วก็ในพระคำพระเจ้าก็เห็นว่า มีบางตอนก็บอกว่าเอโนคนั้นก็เป็นเชื้อสายในรุ่นที่เจ็ดนะคะนับจากอาดัมเป็นต้นมาแต่นี้เรามาดูด้วยกันก่อนนะคะว่าลักษณะผู้ที่เดินไปกับพระเจ้านะคะจนกระทั่งพระเจ้าทรงรับไปนั้นมีลักษณะอย่างไรบ้างนะคะประการที่หนึ่งก็คือเป็นผู้ที่มีความเชื่อไว้วางใจพระเจ้าหนึ่งนะคะเป็นคนที่มีความเชื่อไว้วางใจในพระเจ้า ซึ่งในพระธรรมฮีบรูบทที่สิบเอ็ดข้อที่ห้านะคะได้ได้กล่าวถึงเอโนคเอาไว้นะคะบอกว่า เพราะเอโนคมีความเชื่อฉะนั้นพระเจ้าจึงทรงรับท่านขึ้นไปเพื่อไม่ให้ท่านประสบกับความตายไม่มีผู้ใดพบท่านเพราะพระเจ้าทรงรับท่านไปแล้วก่อนที่ทรงรับ ท่านขึ้นไปนั้นมีผู้เป็นพยานว่าท่านเป็นที่พอพระทัยของพระเจ้านะคะในพระธรรมฮีบรูบทที่สิบเอ็ดก็ได้บันทึกถึงเอโนคนะคะ ในฮีบรูบทที่สิบเอ็ดเนี่ยก็เป็นเรื่องราวของ บรรพชนแห่งความเชื่อนะวีรบุรุษแห่งความเชื่ออย่างเงี้ยนะคะและเอโนคก็เป็นคนที่สองนะที่ในฮีบรูบทที่สิบเอ็ดได้บันทึกไว้คนแรกก็เป็น อาเบลใช่ไหมคะเอลอาเบลเป็นผู้ที่มีความเชื่อนะเพราะว่าเขาก็เป็นผู้ที่ถวายสิ่งที่ดีที่สุดให้กับองค์พระผู้เป็นเจ้าแล้วก็พูดถึงเอโนคนี้นะคะเขาก็เป็นผู้ที่มีความเชื่อนะคะแล้วก็ เห็นว่าท่านก็เป็นผู้ที่ ดำเนินกับพระเจ้านะแล้วก็เห็นว่าก่อนที่ก็มีผู้ที่เป็นพยานนะว่าก่อนที่จะพระผู้เป็นพระเจ้านั้นจะรับท่านไปเนี่ยท่านก็เป็นที่พอพระทัยของพระเจ้าสิ่งนี้นะคะมันก็แสดงให้เห็นนะคะว่าเอโนคเขาเดินไปกับพระเจ้านะเขามีความเชื่อมีความไว้วางใจพระเจ้าท่านรู้จักพระเจ้าที่ท่านเชื่อ อย่างที่กล่าวไปนะคะว่าการที่เราเดินกับใครสักคนเนี่ย แสดงว่าเราก็ต้องมีความสัมพันธ์ที่สนิทสนมกับเขาเราคุยกับเขาเราเรารู้สึกว่ามันก็เข้าใจกันดีนะแล้วก็ ไปได้ด้วยกันดีเช่นกันนะคะการที่เราจะ เดินกับใครอย่างเงี้ยนะคะแสดง ไปเดินกับใครเราก็มีความสัมพันธ์ที่ดีกับเขาและการที่เราเดินกับพระเจ้าหรือว่าเอโนคเดินกับพระเจ้าก็แสดงว่าเอโนคมีความสัมพันธ์ที่ดีกับพระเจ้านะมีชีวิตแห่งการอธิษฐานมีชีวิตแห่งการสนทนามีชีวิตที่พูดคุยกับพระเจ้าฟังเสียงพระเจ้านะคะก็ให้เราก็ เลียนแบบอย่างเอโนคด้วยเช่นเดียวกันนะคะในชีวิตที่ไว้วางใจพระเจ้าก็เพราะว่าเรามีชีวิตที่รักในการที่จะอธิษฐานแล้วก็พูดคุยสนทนาสนทนากับพระเจ้าฟังเสียงพระเจ้านะคะไม่ว่าพระเจ้าอาจจะพูดกับเราเป็นเสียงหรือพูดกับเรา ภายใน จิตสำนึกภายในที่พระเจ้าที่รู้ว่าพระเจ้าคุยกับเราแต่ว่าสิ่งสำคัญที่สุดก็คือเราก็อ่านพระคำของพระเจ้านั่นก็คือเสียงที่พระเจ้าจะพูดกับเราได้อย่างชัดเจนที่สุดนะคะ สิ่งต่อไปนะคะผู้ที่เดินไปกับพระเจ้านอกจากมีความเชื่อไว้วางใจพระเจ้าแล้วนะคะก็คือว่าเป็นผู้ที่ยืนหยัดมั่นคงในพระเจ้านะยืนหยัดมั่นคงในพระเจ้า ซึ่งในพระคัมภีร์ในปฐมกาลบทที่ห้าที่เราได้อ่านไปนี้นะคะก็พูดถึงว่า เอโนคนะคะอยู่มาได้หกสิบห้าปีจึงมีบุตรชื่อเมโทเสลาและตั้งแต่เอโนคมีบุตรคือเมโทเสลาแล้วก็ดำเนินกับพระเจ้าสามร้อยปีอ่าและท่านก็มีบุตรชายหญิงอีกหลายคนรวมอายุเอโนคได้สามร้อยหกสิบห้าปี นะคะเราก็จะเห็นว่าคนในยุคโบราณเนี่ยนะคะเขามีอายุที่ยืนยาวมากนะอย่างเมทูเสลาที่เป็นโลกของเอโนคเนี่ยก็มีอายุที่ยืนยาวที่สุดในโลกนะคะก็คืออายุเก้าร้อยหกสิบเก้าปี ซึ่งสาเหตุที่มนุษย์เนี่ยในยุคโบราณเนี่ยในอดีตเนี่ยนะคะมีอายุยืนเนี่ย ก็สันนิษฐานได้นะคะก็มาจากอาหารนะคะที่เขากินนะว่าเพราะอาหารนั้นก็ไม่มีสารพิษไม่มีสารปรุงแต่งไม่มีสารเร่งให้โตอย่างเงี้ยก็เป็นอาหารที่ที่ดีแล้วก็เป็นประโยชน์จริงๆรวมทั้งมนุษย์ก็อยู่กับธรรมชาตินะที่ไม่มีมลพิษทางอากาศสิ่งเหล่านี้ก็เอื้ออำนวยให้มนุษย์มีสุขภาพที่แข็งแรงก็อยู่ได้มีอายุที่ยืนยาวรวมทั้งอีกสาเหตุหนึ่งนะคะก็คือว่าพระเจ้าให้มนุษย์มีอายุยืนยาวเนี่ยก็เพื่อที่จะมีเวลาได้เกิดลูกเกิดหลานขยายพงพันธุ์ตามพระสัญญาของพระเจ้านะที่พระเจ้าทรงสัญญาที่จะอวยพรมนุษย์ให้เกิดผลแล้วก็มีลูกดกทวีคูณ และสำหรับในพระคัมภีร์ตอนนี้เนี่ยก็เห็นว่าเอโนคนะคะเขาดำเนินกับพระเจ้าเนี่ย สามร้อยปีนะคะ มันก็เป็นระยะเวลาที่ยาวนานนะคะ ที่เขาดำเนินชีวิตกับพระเจ้า แต่ในระยะเวลาที่ยาวนานนั้นท่านก็ยืนหยัดมั่นคงในความเชื่อนะท่านยืนหยัดมั่นคงในการดำเนินชีวิตที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้านะคะรวมทั้งท่านก็ยืนหยัดมั่นคงในการที่จะประกาศการพิพากษาหรือถ้าในสมัยเราก็อาจจะเรียกว่าประกาศ ข่าวประเสริฐประกาศประกาศความรอดการไถ่ขององค์พระผู้เป็นเจ้าซึ่งในพระคัมภีร์ยูดาห์นะคะได้บันทึกเรื่องราวของเอโนคเอาไว้นะคะ ยูดาห์ก็มีบทเดียวนะคะยูดาห์อยู่ในข้อที่สิบสี่ถึงสิบหกนะยูดาห์ได้กล่าวเอาไว้นะคะว่า คนเหล่านี้แหละที่เอโนคซึ่งเป็นคนชั่วอายุที่เจ็ดนับจากอาดัมพยากรณ์ไว้ว่า นี่เนี่ยองค์พระผู้เป็นเจ้ากำลังเสด็จมาพร้อมกับผู้บริสุทธิ์ของพระองค์นับเป็นหมื่นๆเพื่อทำการพิพากษาทุกคนและเพื่อทำให้คนอธรรมทุกคนสำนึกตัวถึงการอธรรมทุกอย่างที่พวกเขาทำไปตามวิถีทางอธรรมนั้น และสำนึกตัวถึงความหยาบช้าทั้งหมด ที่คนบาปชั่วได้กล่าวร้ายต่อพระองค์คนเหล่านี้เป็นพวกช่างบ่นช่างติดำเนินชีวิตตามความปรารถนาชั่วของตัวเองและปากของพวกเขาคุยโวโอ้อวดและยกยอผู้อื่นเพื่อหวังประโยชน์ของตนนะคะในพระคัมภีร์ตอนนี้ก็กล่าวถึงเอโนคนี่แหละค่ะก็ให้เห็นว่าตลอดสามร้อยปีเนี่ยที่เอโนคมีชีวิตอยู่เนี่ยนะคะ เขาเป็นผู้ประกาศความชอบธรรมเป็นผู้ประกาศการพิพากษาของพระเจ้านะคะแก่คนอธรรมเพื่อให้เขาสำนึกตัวที่ให้กลับใจใหม่จาก ความบาปชั่วของตัวเองนะคนช่างบ่นช่างตินะแล้วก็คุยโอโอ้อวดคุยโวโอ้อวดเย่อหยิ่งอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ไม่จริงใจเนาะ ยกยอผู้อื่นเพื่อหวังประโยชน์ของตัวเองเราก็เห็นว่ามีกลุ่มคนเหล่านี้มากมายนะคะไม่ว่าคนรอบข้างเราหรือว่าในสังคมไทยของเรานะคะก็สิ่งนี้แต่ก็เห็นว่าเอโนคเขายืนหยัดมั่นคงในการมีส่วนในการประกาศนะคะโดยการที่ไม่ว่าอายุเขาจะมากมายขนาดไหนเขาก็ยังยืนหยัดในความเชื่อในการไว้วางใจในพระเจ้าแล้วก็ในการ ปฏิบัติรับใช้พระเจ้า ชีวิตของเราเองนะคะเราก็หลายท่านอาจจะติดตามพระเจ้ามาเป็นเวลานานแล้วนะคะก็อยากสนใจก็ให้เราก็ยังยืนหยัดมั่นคงในการเดินกับพระเจ้านะคะแม้เราอาจจะเจอปัญหาเจอความทุกข์ยาก บ้างนะคะแต่เราก็ยังเดินกับพระเจ้านะคะแล้วก็ให้ รู้ว่าเราก็เป็นเหมือนดั่งทองคำนะคะเปรียบเทียบว่าเราเป็นเหมือนดั่งทองคำนะว่าทองคำเนี่ย ไม่ว่าจะถูกหล่อหลอมถูกไฟ ชำระ กี่ครั้งนะทองก็ยังเป็นทองนะเช่นกันนะคะชีวิตของเรานะคะไม่ว่าเวลายาวนาน สักเพียงใดนะคะเราก็จะเดินกับพระเยซูเดินกับพระเจ้านะคะและมีส่วนร่วมกันในการรับใช้เพราะว่าเราก็ รู้ว่ามันก็มีผลปลายทางนะคะสำหรับผู้ที่ยังยืนหยัดมั่นคงผู้ที่ยังเดินกับพระเจ้าอย่างมั่นคงผลปลายทางเราก็รู้ว่าเราก็ได้รับพระพรได้รับการอวยพรได้รับบำเหน็จรางวัลจากพระเจ้าทั้งในโลกนี้แล้วก็ในโลกหน้าแต่สำหรับผู้ที่ไม่ได้เดินในทางของพระเจ้าหรือว่าไม่ได้มีความเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์ไม่ได้เชื่อในการไถ่ผลปลายทางของเขาเขาก็ไม่ไม่ได้รับความรอดแล้วเขาก็เจอกับการพิพากษานะคะก็ให้เราเดินกับพระเจ้าอย่างมั่นคงนะคะ แล้วก็ประการที่สามสุดท้ายนะคะผู้ที่เดินไปกับพระเจ้าก็เป็นผู้ที่พระเจ้าพอพระทัย และรับไปอยู่กับพระองค์นะคะพระคัมภีร์ในข้อที่ยี่สิบสี่นะบอกเอโนคดำเนินกับพระเจ้าแล้วหายหน้าไปเพราะพระเจ้าทรงรับเข้าไปนะคะและอย่างในฮีบรูบทที่สิบเอ็ดข้อที่ห้าก็ก็กล่าวไปแล้วนะคะว่าเอโนคมีความเชื่อพระเจ้าจึงทรงรับท่านไปเพื่อไม่ให้ท่านประสบกับความตายนะพระคัมภีร์ก็บอกไม่มีผู้ใดพบเอโนคเพราะพระเจ้ารับเอโนคไปแล้วนะและก่อนที่จะทรงรับท่านขึ้นไปนั้นก็มีผู้เป็นพยานว่าเอโนคเป็นที่พอพระทัยของพระเจ้าเนี่ยนะคะก็คือให้รู้ว่าเออเอโนคนั้นก็มีผู้รับรองนะว่าท่านเป็นผู้ที่พระเจ้าพอพระทัยจริงๆจนกระทั่งพระเจ้าก็ทรงรับเอโนคไปอยู่กับพระองค์ ซึ่งสิ่งนี้เราก็เห็นว่าเอโนคเขาเดินไปกับพระเจ้านะคะทั้งท่าทีในจิตใจคำพูดชีวิตการแสดงออกความสัมพันธ์ที่ดีกับพระเจ้าเอโนคดำเนินดำเนินชีวิตไปกับพระเจ้านะคะจนกระทั่งพระเจ้าทรงรับรองนะแล้วก็ทรงรับเอโนคไปไปอยู่กับพระองค์โดยที่ไม่ต้องประสบกับความตายสิ่งนี้นะคะก็เห็นว่าพระเจ้าทรงพอพระทัยในชีวิตของเขา ก็ยังมีอีกคนหนึ่งในพระคัมภีร์นะคะที่พระเจ้าทรงรับไปเนี่ยโดยไม่ต้องผ่านความตายนะคะก็คือเอลียานะคะในในสองพงกษัตริย์กับบทที่สองข้อสิบถึงสิบเอ็ดนะพระเจ้าก็ทรงรับเอลียาไปโดยไม่ผ่านความตายด้วยเช่นเดียวกันนะคะก็มีรถเพลิงรถม้าเนี่ยรับเอลียาลอยหายเข้าไปในเมฆนะคะซึ่งเหตุการณ์ตอนนั้นก็มีคนเห็นนะคะก็คือเอลิชาเนี่ยก็อยู่ในเหตุการณ์ที่พระเจ้ารับเอลียาไปด้วยแล้วก็เสื้อคลุมของเอลียาก็หล่นลงมานะคะเอลิชาก็รับเสื้อคลุมนี้นะแล้วก็มารับช่วงในการเป็นผู้รับใช้พระเจ้าในการนำในฝ่ายจิตวิญญาณต่อไป นะคะดังนั้นเองนะคะในการติดตามพระเจ้านะคะในการเดินไปกับพระเจ้าก็ขอให้เราเองก็อาจจะดูชีวิตเอโนคเป็นแบบอย่างอีกท่านหนึ่งนะคะเอโนคเขาก็อยู่ในยุคของคนที่ไม่ได้นับถือพระเจ้าไม่ได้เชื่อพระเจ้าอยู่ในยุคของคนที่เดินอยู่ในทางแห่งคนบาปมากมายแต่เขาก็ยังมีความเชื่อนะคะยืนหยัดมั่นคงดำเนินชีวิตเป็นสิ่งที่พระเจ้าพอพระทัยแล้วเอโนคก็หายหน้าไปเพราะพระเจ้าทรงรับท่านไป ซึ่งบางครั้งในการเดินติดตามพระเจ้าเราก็เห็นว่าบางคนเดินกับพระเจ้าแล้วก็หายหน้าไปเหมือนกัน ก็หายไปไหนนะคะ คนที่เดินกับพระเจ้าแล้วหายหน้าไปบางคนก็อาจจะหลงหายไปนะคะเหมือนกับเดมาสใช่ไหมคะที่หลงรักโลกปัจจุบันไปเสียแล้วนะคะแต่เราจะไม่เป็นผู้ที่หลงหายไปนะคะแต่เราจะหายหน้าไปเพราะว่าเราไปอยู่กับพระเจ้าแล้วนะพระเจ้ารับเราไปแล้วนะคะ ซึ่งมีคนในพระคัมภีร์อีกคนหนึ่งนะคะที่เขาก็มีความเชื่อนะคะว่าจะได้ไปอยู่กับองค์พระผู้เป็นเจ้าอย่างเงี้ยนะคะอย่างเช่นโยบนะคะในโยบเนี่ยเราก็รู้ว่าโยบนะคะเขาเป็นคนที่ดีพร้อมเป็นคนเที่ยงธรรมแล้วก็เป็นคนที่ยำเกรงพระเจ้านะคะ แต่ว่ามันก็มีช่วงหนึ่งที่โยบก็เผชิญปัญหาชีวิตเขาเรียกว่าเผชิญมรสุมชีวิตอย่างหนักหน่วงเนาะไม่ว่าจะเป็นลูกของโยบที่เสียชีวิตไปเพราะว่าเจอภัยพิบัติทาง ธรรมชาติทะเลทรายอย่างเงี้ยเนี่ยนะคะหรือโจรมาปล้นสะดมแล้วก็ฆ่าลูกๆของโยบจนหมดสิ้นและตัวของโยบเองก็เป็นฝีทั้งตัว ภรรยาคนใกล้ตัวที่เคยเดินด้วยกันมาก็ ไม่ได้หนุนน้ำใจแถมยังซ้ำเติมด้วยให้โยบนั้นแช่ง สาปพระเจ้าแล้วก็ ตายไปซะดีกว่า รวมทั้งเพื่อนๆคนรอบข้างก็กล่าวโทษโยบนะคะว่าโยบต้องทำบาปกับพระเจ้าแน่ๆนะคะซึ่งโยบก็อาจจะอยู่ในภาวะที่เคว้งคว้างนะถูก รู้สึกเหมือนถูกทอดทิ้งไม่ว่าจากพระเจ้าหรือว่าจากมนุษย์นะคะมีปัญหามากมายทั้งในจิตใจแล้วก็ในร่างกายสุขภาพร่างกายของตัวเอง แต่ว่าในพระคัมภีร์โยบบทที่สิบเก้าเนี่ยข้อยี่สิบห้าถึงยี่สิบหกนะคะโยบก็ได้กล่าวไว้นะคะว่า ข้าเองทราบว่าพระผู้ไถ่ของข้าทรงพระชนอยู่ และในที่สุดพระองค์จะทรงปรากฏบนแผ่นดินโลก และหลังจากผิวหนังของข้าถูกทำลายไปอย่างนี้แล้วในเนื้อหนังของข้าข้าจะเห็นพระเจ้า ค่ะในตอนนี้เนี่ย ก็ให้รู้ว่าในท่ามกลางความทุกข์ยากและความสิ้นหวังของโยบนะคะที่โยบเขาเผชิญอยู่นั้นเนี่ยโยบเขาก็ยังมีความเชื่อที่ยิ่งใหญ่ในองค์พระผู้เป็นเจ้านะคะในพระเจ้าพระผู้ไถ่ผู้ช่วยของเขาในยามยากลำบาก โยบเขา มั่นใจค่ะว่าแม้เขาอาจจะตายไปอย่างเงี้ยนะคะไม่ว่าจะเนื้อเนื้อหนังเนี่ยจะแบบถูกทำลายไปหรือว่าเปื่อยเน่าไปเนี่ย แล้วก็เสียชีวิตไปเนี่ยนะคะโยบเขาก็มั่นใจค่ะว่าจะได้เห็นพระเจ้าสิ่งนี้มันก็แสดงให้เห็นถึงความเชื่อนะคะในการที่จะเป็นขึ้นมาจากความตายอีกครั้งหนึ่งนะก็คือผ่านชีวิตจากความตายนี้แล้วก็เป็นขึ้นกลับมาจากความตายแล้วก็ได้เห็นองค์พระผู้เป็นเจ้า เช่นเดียวกันนะคะสำหรับเราทั้งหลายที่เชื่อวางใจในพระเยซูคริสต์พระผู้ช่วยให้รอดของเราเนี่ยเราก็เชื่อว่าพระเยซูคริสต์พระองค์ก็จะทรงเสด็จกลับมาเป็นครั้งที่สองนะคะ ในหนึ่งเทสะโลนิกาบทที่สี่ข้อสิบหก สิบเจ็ดเนี่ยนะก็พูดถึงการเสด็จมาขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าอีกครั้งหนึ่งนะก็คือว่าคือองค์พระผู้เป็นเจ้าจะเสด็จมาจากสวรรค์ด้วยพระดำรัสสั่งด้วยเสียงเรียกของหัวหน้าทูตสวรรค์และด้วยเสียงแตรของพระเจ้าและทุกคนที่ตายแล้วในพระคริสต์จะเป็นขึ้นมาก่อน หลังจากนั้นพระเจ้าจะทรงรับพวกเราซึ่งยังมีชีวิตอยู่ขึ้นไปในเมฆพร้อมกับคนเหล่านั้นและจะได้พบองค์พระผู้เป็นเจ้าในฟ้าอากาศ อย่างนั้นแหละเราก็จะอยู่กับองค์พระผู้เป็นเจ้าเป็นนิจ นะคะนี่ก็คือในวันสุดท้ายที่พระคริสต์ได้ทรงเสด็จกลับมาพิพากษาโลกก็จะมีเหตุการณ์หลายๆเหตุการณ์เกิดขึ้นนะคะไม่ว่าจะเป็นธรรมิกชนหรือว่าผู้ที่เชื่อวางใจในพระเยซูคริสต์เชื่อวางใจในองค์พระผู้เป็นเจ้าเนี่ยคนที่ตายไปแล้วนะคะก็จะกลับเป็นขึ้นมาและสำหรับผู้ที่เชื่อนะคะธรรมิกชนที่ยังมีชีวิตอยู่พระเจ้าก็ทรงรับขึ้นไปพร้อมกันนะเราทั้งหลายนะคะเราก็จะหายหน้าไปเพราะพระเจ้าทรงรับเราไปอยู่กับพระองค์เอเมนนะคะและเราก็จะได้อยู่กับพระองค์เป็นนิจ ส่วนสำหรับคนที่ไม่เชื่อในข่าวประเสริฐสำหรับผู้ที่ต่อต้านในพระเจ้าเขาก็จะถูกพิพากษาลงโทษเป็นนิจด้วยเช่นเดียวกัน วันนี้ก็หนุนใจค่ะว่าให้เราก็เดินกับพระเจ้านะคะด้วยความเชื่อไว้วางใจมีชีวิตติดสนิทกับพระเจ้านะคะสนิทสนมกับพระเจ้า แล้วก็ยืนหยัดมั่นคงในการไม่ว่าจะการเปลี่ยนแปลงชีวิตหรือว่าในการ รับใช้พระเจ้านะคะดำเนินชีวิตที่พระเจ้าพอพระทัยจนพระเจ้าทรงรับรองแล้วก็รับเราทั้งหลายไปอยู่กับพระองค์นะคะให้เราอธิษฐานด้วยกันนะคะขอให้เราเดินกับพระเจ้าอย่างอย่างมั่นคงในวันสุดท้ายไม่ว่าจะมี เหตุการณ์ใดๆเกิดขึ้นในชีวิตของเราเราก็ยังจะเดินกับพระเจ้าด้วยความชื่นชมยินดีด้วยสันติสุขในพระองค์เสมอนะคะ ข้าแต่พระเยซูคริสต์เจ้าขอขอบพระคุณพระเจ้าสำหรับชีวิตของเราทุกๆคนด้วยที่เราเป็น ลูกของพระองค์และได้รับสิทธิพิเศษในการรู้จักพระเจ้าและในการที่ได้เดินกับพระเจ้าผู้ทรงเป็นผู้ที่รักและห่วงใยในชีวิตของเราทั้งหลายอย่างมากก็ขอให้เราเองก็เดินกับพระองค์ด้วยความมั่นคงด้วยความไว้วางใจในความรักของพระเจ้าที่ทรงมีต่อเราและเราทั้งหลายก็เป็นลูกของพระองค์ เราก็จะมีความสัมพันธ์ที่สนิทสนมกับพระเจ้าอยู่เสมอฟังเสียงของพระองค์เชื่อฟังยำเกรงพระเจ้าให้เกียรติพระเจ้าดำเนินชีวิตที่รับการชำระเปลี่ยนแปลงชีวิตจากเสมอจากพระเจ้าเสมอไม่ได้ดำเนินชีวิตเหมือนคนในโลกที่ไม่มีพระเจ้าขอพระองค์ทรงโปรดช่วยเหลือเราแม้วันเวลาจะผ่านไปเนิ่นนานยาวนานขนาดไหนเราก็ยังรักพระเจ้าเรายังยืนหยัดมั่นคงในความเชื่อในความไว้วางใจยังรับใช้พระเจ้าต่อไปติดตามพระเจ้าเดินกับพระองค์อย่างมั่นคงจนพระเจ้าก็ พอพระทัยในชีวิตของเราตลอดเวลาและตลอดจนถึงวันสุดท้ายที่พระองค์ทรงมารับเราทั้งหลายไปอยู่กับพระองค์ด้วยพระองค์เจ้าขอฝากเราทุกๆคนไว้กับพระองค์และชูกำลังเราทุกคนด้วยพระองค์เจ้าค่ะเราขอขอบคุณพระองค์ในนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน